ช่วงนี้จะได้มาติดตามความพร้อมค่ะของแต่ละพื้นที่ทางในส่วนของจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดพัทลุงในการเตรียมความพร้อมต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีหรือว่านายกลุงตู่ของหลายๆคนนะคะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะพี่โอ มันนายกลุงตู่จะลงมาวันนี้นะพี่โอ
ใช่ในโอกาสที่จะลงพื้นที่ของจังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดพัทลุงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็ตื่นเต้นแล้วก็รอคอยท่านนายกจะมาลงในพื้นที่ด้วยนะคะ
ค่ะ มัน ใช่ค่ะ
โดยในวันนี้ค่ะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะก็จะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็พัทลุงค่ะเริ่มต้นที่จังหวัดสงขลาก่อนที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็จะไปติดตามการปรับปรุงคลองภูมินาถดำริในโครงการแก้ไขปัญหาอุทกภัยอำเภอหาดใหญ่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะไปพบปะพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่ที่ลาดกิมยงนี่ถือว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งขึ้นชื่อเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่วัดชื่อช้างค่ะรวมถึงไปเยี่ยมชมสตรีทอาร์ตแล้วก็ศาลเจ้าเสียงตึงรวมถึงไปแลกการเตรียมความพร้อมของหาดใหญ่กับมหานครไร้ซ้ายด้วยค่ะ
นี่แล้วก็มาเทหลังจากนั้นช่วงบ่ายเนี่ยท่านจะเดินมาเทอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะคะโดยเวลา
อืม ค่ะ
สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีก็จะมีการประชุมมอบนโยบายให้แก่หัวหน้าส่วนราชการหลังจากนั้นค่ะเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเดินเยี่ยมชมนิทรรศการโอท็อป
ค่ะ
เททางจังหวัดพัทลุงเนี่ยแล้วก็รวมกับหลายหน่วยงานเอามาจัดบูธแสดงนะคะตรงนี้ท่านนายกก็จะมาเดินชมด้วยนะคะหลังจากนั้นค่ะเวลาที่รอคอยก็คือเวลา
ใช่
สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาก็จะเป็นประธานเปิดงานสืบสานศิลป์แผ่นดินโนรามรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมแล้วก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติด้วยนะคะซึ่งทุกท่านค่ะก็สามารถติดตามชมภารกิจของนายกรัฐมนตรีแล้วก็พิธีเปิดงานผ่านสื่อในสังกัดกรมประชาสัมพันธ์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปก็สามารถรับชมผ่านวิทยุนะคะรับฟังท้ายถอดเสียงผ่านทางสถานีวิทยุสวทในพื้นที่เจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่างนี่นะคะแล้วก็ทางแฟนเพจไลฟ์ของเพจกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ
ใช่ค่ะส่วนหลังจากนั้นในเวลาประมาณสี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะคะก็จะได้ติดตามผ่านทางโทรทัศน์นี่ละค่ะช่องสิบเอ็ดกล่องดิจิทัล
ใช่ค่ะ
เอ็นบี
อืม
ที South นั่นเองค่ะในการติดตามภารกิจช่วงเย็นของท่านนายกรัฐมนตรีในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงนะคะเพราะฉะนั้นใครรับชมไลฟ์สดหรือว่ารับชมผ่านทางช่องทางใดก็แล้วแต่นะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ส่งกำลังใจให้กับท่านนายกรัฐมนตรีลุงตู่รวมถึงคณะในโอกาสที่จะลงพื้นที่จังหวัดสงขลาแล้วก็จังหวัดพัทลุงในครั้งนี้ด้วยอย่าลืมใส่แฮชแท็กให้ด้วยนะคะ
ใช่ อืม ใช่ อืม มัน
นายกลุงตู่ลงใต้ไม่ทิ้งใครไว้ข้างล่าง
นั่นต้องอย่าลืมนะเดี๋ยวน้องสาวหนุ่ยทราบเบื่อเปิดแฟนเพจของเรานะคะแล้วก็เลขกันลาวนะ
อืม ใช่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจส่วนถ้าเกิดใครอยู่ในพื้นที่เนี่ยไม่อาจจะไม่สามารถมาได้ในทุกๆพื้นที่เพราะว่าก็จะมีการจำกัด
อืม ใช
บุคคล่ในเพื่อจะให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ก็สามารถติดตามผ่านรับชมผ่านทางไลฟ์สดหรือว่าทางทีวีก็ได้ค่ะ
มันอันนี้ก็คือถือว่าโยติดขอบสนามอย่างแน่นอนและเพราะว่าทีมงานของ
ใช่
เอ็น บี ที สงขลานะมาท้ายถอดสดวันนี้นะพี่โออืม
ใช่แล้วก็ในส่วนของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหกเองก็พร้อมที่จะเผยแผ่ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยค่ะ
อืม